เราเลือกที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองได้ มีโอกาสที่จะเสมอภาค และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม แม้ว่าจะมีความแตกต่างทางสภาพร่างกาย ก็ไม่ได้เป็นสิ่งขวางกั้น ให้เราไม่สามารถจะทำอะไรเหมือนกับคนอื่นๆได้ สิ่งที่ขาดหายไปสำหรับชีวิตของคนพิการในอีกหลายๆคนนั้น ไม่ใช่อวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดที่บกพร่องหรือสูญเสียไป แต่กลับเป็นสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง การมองเห็นคุณค่าของตนเอง และความมั่นใจที่จะสามารถดำเนินชีวิตร่วมกับสังคม และสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข การฟื้นฟูสมรรถภาพของคนพิการจึงไม่ใช่แค่การฟื้นฟูในด้านร่างกายเท่านั้น แต่ต้องรวมไปถึงด้านจิตใจอีกด้วย ในการดำรงชีวิตของคนพิการไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก และอาจมองเป็นเรื่องเสี่ยงสำหรับคนพิการ แต่ในคนพิการส่วนใหญ่ก็ยินดีและพอใจกับความเสี่ยงนั้น มากกว่าที่จะอยู่อย่างพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา และไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ เพียงแต่พวกเขาไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ที่ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ จึงมุ่งเน้นให้ผู้พิการได้รับการฟื้นฟูทั้งสมรรถภาพร่างกาย และส่งเสริมให้ผู้พิการมีความสามารถในการช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุด เพื่อดำรงชีวิตในสังคมได้เท่าเทียมกับคนอื่น ตามแนวคิดการดำเนินชีวิตอิสระ หรือ Independent Living โดยแนวคิดนี้เป็นหลักสากลที่ทั่วโลกนำมาใช้เป็นแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับคนพิการ จึงทำให้เกิดการจัดตั้ง Independence Living Unit ซึ่งถือเป็นแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อฝึกทักษะทางกายแก่คนพิการ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง มีกำลังใจ และสามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้เปิดบริการเป็นบ้านวิถีชีวิตอิสระ Independence Living House ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งภายในศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ โดยมีการดำเนินงานที่ชัดเจน และพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง บ้านวิถีชีวิตอิสระได้ให้บริการฝึกทักษะคนพิการ ฝึกทักษะชีวิต และเสริมสร้างพลังชีวิต เพื่อให้คนพิการสามารถช่วยเหลือตนเอง เข้าใจและยอมรับสภาพความพิการของตนเองและผู้อื่น โดยสามารถดำเนินชีวิตหรือเลือกทางเดินของตัวเองได้ และมีความมั่นใจที่จะกลับไปใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างเต็มภาคภูมิ ก่อนเข้ามาสู่บ้านวิถีชีวิตอิสระ ผู้ป่วยหรือผู้พิการจะต้องผ่านการตรวจจากแพทย์ที่งานบริการผู้ป่วยนอก หรือผ่านการพิจารณาจากทีมฟื้นฟูสมรรถภาพก่อนว่าควรได้รับการฝึกทักษะด้านใด สิ่งสำคัญคือมีการสอบถามความต้องการในการฝึกด้วย เพื่อให้ผู้ป่วยหรือคนพิการได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการรักษาและการฝึกพัฒนาตนเอง ซึ่งนอกจากด้านบริการฝึกทักษะต่างๆแล้ว ผู้ป่วยหรือคนพิการรวมถึงญาติและครอบครัว ยังจะได้รับข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการฝึกและการปฏิบัติ เพื่อการดูแลตนเอง รวมถึงความรู้ด้านสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับ และแนวทางในการศึกษาต่อ หรือการประกอบอาชีพ เพื่อดำรงชีวิตในอนาคตด้วยความมั่นคงต่อไป สำหรับการบริการฝึกทักษะคนพิการในบ้านวิถีชีวิตอิสระนั้น จะมีการประเมินความสามารถและข้อจำกัดของคนพิการ เพื่อวางแผนการฝึกกิจกรรม ตามความสนใจและความสามารถของแต่ละคน ซึ่งจะมีการฝึกในทักษะต่างๆ พร้อมกับเพิ่มกิจกรรมฝึกทักษะอื่นๆที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น กิจกรรมขายของ ซึ่งสิ่งของที่นำมาขายนั้น เป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือของผู้ป่วยเอง โดยจัดขึ้นเป็นร้านภายในบ้านวิถีชีวิตอิสระ และร้านค้าสวัสดิการของศูนย์สิรินธร เพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ผู้ป่วยที่ได้รับการฝึกขายของ จะได้ทั้งการฝึกใช้มือหยิบจับสิ่งของ ฝึกคิดเลขและทอนเงิน รวมถึงได้สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนนำไปสู่การพัฒนาตนเองให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในการกลับสู่ชุมชนและสังคม ภายในบ้านวิถีชีวิตอิสระยังมีการเตรียมสถานที่ให้เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งเลยทีเดียว มีจำนวนห้องสี่ห้อง ซึ่งในแต่ละห้องประกอบด้วยห้องนอน ห้องน้ำ ห้องทำอาหาร และห้องรับแขก เพื่อให้พร้อมสำหรับการฝึกการดำเนินชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปเป็นแนวคิดในการนำไปปรับสภาพบ้านให้มีความเหมาะสมกับความพิการและความต้องการของตนเอง โดยคนพิการที่จะเข้าพักที่บ้านวิถีชีวิตอิสระจะได้รับการประเมินความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ จากทีมสหสาขาวิชาชีพที่ร่วมกันดูแลก่อนเข้ารับการฝึก เมื่อมาถึงบ้านวิถีชีวิตอิสระ คนพิการจะต้องวางแผนและจัดตารางการปฏิบัติกิจกรรมด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อฝึกให้สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยตัวเอง โดยมีเจ้าหน้าที่ให้การดูแล พร้อมทั้งประเมินการประกอบกิจกรรม ตลอดระยะเวลาที่เข้าพัก ซึ่งในทั่วไปแล้วจะใช้ระยะเวลาในการฝึกที่นี่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ และตลอดการฝึกทักษะต่างๆนั้น จะมีการประสานงานร่วมกับพยาบาลเจ้าของไข้ นักกายภาพบำบัด หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยให้มีความเหมาะสมกับสภาพความพิการ เพศและวัย รวมทั้งความต้องการในการดำเนินชีวิต มีการให้คำแนะนำทางการศึกษา การฝึกอาชีพใหม่ หรือเพิ่มทักษะให้สามารถประกอบอาชีพเดิมได้ โดยมีการประสานงานกับหน่วยงานภายในและภายนอกที่เกี่ยวข้องให้ด้วย เพื่อให้ผู้พิการสามารถที่จะเลือกแนวทางการศึกษา หรืออาชีพที่เหมาะสมต่อไปได้ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมและเสริมสร้างความมั่นใจในการกลับเข้าสู่สังคม ภายในหน่วยงานมีการให้บริการปรึกษา หรือให้คำแนะนำเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยตนเอง การตอบปัญหาสุขภาพทางโทรศัพท์ จดหมาย และทางอินเทอร์เน็ต รวมถึงการติดตามอาการ และการนัดหมายมารับบริการล่วงหน้าได้ เพื่อความสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา ไม่เพียงเท่านั้น ในวันพิเศษหรือวันสำคัญต่างๆ เช่นงานวันคนพิการแห่งชาติ งานวันคนพิการสากล และงานวันคนพิการจังหวัดนนทบุรี ยังมีการให้บริการและจัดกิจกรรมด้านสุขภาพ พร้อมทั้งให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจที่มุ่งหวังสนับสนุนและช่วยเหลือให้ผู้พิการสามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จของผู้พิการเอง และแน่นอนว่าเป็นความสำเร็จของบ้านวิถีชีวิตอิสระด้วยเช่นกัน บ้านวิถีชีวิตอิสระไม่ได้สอนแนวทางการดำรงชีวิตอิสระเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความรู้สึกในคุณค่าของตนเองให้เกิดขึ้นในตัวผู้พิการ เพราะเชื่อว่าทุกชีวิตสามารถเลือกกำหนดทางเดินของตนเองได้ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของผู้พิการในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป